ง่วงมากเลยอ่ะเธอ
เมื่อวานนอนดึกเหรอครับ
อืม
แหมคู่รักประจำแผนกเนี่ยจะมาหวานเวลาทำงานไม่ได้นะคะ
ทำไมก็คนเขารักกันอะ อิจฉาละเซ
หมั่นไส้อย่าให้ฉันมีบ้างแล้วกันนะ
สวัสดีทุกคน ฉันมีพนักงานใหม่มาแนะนำให้รู้จัก นี่คุณเฟิร์สนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เฟิร์ส นี่ก้องจะทำงานแผนกเดียวกับคุณนะ ส่วนแตงกวาจะเป็นฝ่ายบัญชี แล้วก็ใบตองจะ support พวกคุณอีกทีหนึ่ง
ฝากตัวด้วยนะคะ
เฟิร์ส เดี๋ยวคุณไปนั่งนู้นนะ แตงกวา เอกสารที่ฉันให้ทำเสร็จแล้วหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วเอาออกไปให้ฉันด้วยนะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะบอสเดี๋ยวเอาไปให้นะคะ
โอเคค่ะ
เฟิร์ส
ไงก้อง ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอกันที่นี่อ่ะ ไม่เจอกันหลายปีเลยนะ
ก็เฟิร์สบล็อกเฟซกล้องนี่ กล้องเลยไม่รู้ความเคลื่อนไหวของเฟิร์สเลยอะ
ฉันว่าแล้ว ทำไมมันหน้าคุ้นๆแฟนเก่าไอ้ก้องจริงด้วย
ก็ใช่ไงแกนี่ฉันไปตามสืบมานะผู้หญิงคนนั้นอะเมนรูปกล้องในเฟซด้วยแต่ว่ามันก็นานมาแล้วอะ
แกนี่ก็เผือกเก่งเหมือนกันนะเนี่ย รู้ก่อนฉันซะอีกอะ
ก็จะได้รีบมาบอกแกไง แล้วจะเอาไงอะทีเนี้ยเป็นแฟนเก่ากันแล้วกลับมาเจอกันแบบเนี้ย จะไหวไหม
ก็น่าน่ะดี พนักงานใหม่ที่ชื่อเฟิร์สนั่นอะ เป็นใครเหรอ เป็นเพื่อนก้องเหรอ
ใช่เพื่อนสมัยเรียนมหาลัยอ่ะ นี่ก็ไม่คิดนะว่าจะมาเจอกันที่เนี่ย
แน่ใจเหรอว่านั่นแค่เพื่อนเก่าอะ
ใช่ มันเป็นแฟนเก่าก้องไม่ใช่เหรอ โกหกเราทำไมอะ
ก็ก้องไม่อยากให้แตงกวาคิดมากไง ก็เลยไม่บอกไปอ่ะ ถ้าบอกไปแล้วแตงกวาคิดมากอ่ะเฮ้ยแต่มันไม่มีอะไรจริง
ถ้าไม่มีอะไรแล้วจะโกหกทำไมอะ
ๆแตงกวาไม่เอาน่ะ มันไม่มีอะไรจริง
เราไม่ไว้ใจมันอะ มันอาจจะมาแย่งกล้องกลับไปก็ได้ใครจะไปรู้
ๆแต่ก้องกับเฟิร์สอ่ะ เลิกติดต่อกันไปตั้งนานแล้ว ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ไปกินข้าวกัน
แก เมื่อวานที่ฉันคุยกับก้องอะ ก้องก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรนะ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะ
ใครจะไปรู้ว่าแก แกไว้ใจได้หรอ แล้วเนี่ยยิ่งทำงานใกล้กันทุกวัน เจอหน้ากันตลอด แบบนี้ยิ่งอันตรายนะแก ถ่านไฟเก่ามันคุง่ายนะรู้ปะ
ที่จริงอะฉันก็ไม่ค่อยไว้ใจผู้หญิงคนนั้นหรอก มันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้อะ
ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ อย่างเงี้ยแกต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยนะเว้ย เนี่ยแกต้องรีบเข้าไปจัดการเลยนะ ทำให้รู้เลยว่าแกเป็นแฟนของก้อง มันจะได้ไม่กล้ายุ่ง
สวัสดีค่ะแตงกวา
รู้ชื่อฉันด้วยเหรอ แล้วรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เอ่อก็พนักงานบัญชีไงคะ
แล้วก็เป็นแฟนของก้องด้วยนะ
อ๋อค่ะแล้วยังไงอะคะ
ฉันรู้นะว่าเธอเป็นแฟนเก่าก้อง
ใช่ค่ะแต่เราเลิกกันมานานมากแล้วนะคะ ห้าปีได้แล้วมั้ง
ห้าปี แล้วจริงๆเนี่ยคบกันมากี่ปีละ
ทำไมฉันต้องบอกเรื่องพวกนี้ด้วยล่ะคะเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้ว
แต่ฉันอยากรู้ไง เพราะตอนเนี้ยก้องเป็นแฟนฉัน
แต่ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับพวกคุณทำไมฉันต้องมาตอบคำถามอะไรพวกนี้ด้วยล่ะ
ฉันก็แค่อยากจะมาบอกเธอว่าอย่าคิดวุ่นวายกับก้อง ฉันมาเตือนดีๆนะ
ไม่ยุ่งจะได้เหรอฉันทำงานกับกล้องนี่ นี่คุณแยกแยะไม่เป็นหรือไง
นี่เธอเอาเรื่องงานมาบังหน้าหรือปะจริงๆแล้วอ่ะเธออยากได้กล้องกลับไปใช่ไหม
นี่คุณจะมาหาเรื่องฉันทำไมโตโตกันแล้ว แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะเรื่องกล้องอะ เราอะไม่ได้เป็นอะไรต่อกันแล้ว ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานก็เท่านั้น
แตงกวาแกอย่าไปเชื่อมันนะฉันไปสืบมาแล้วจริงๆเนี่ยมันโสดด้วยนะ
ฉันโสดแต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะมาแย่งแฟนคนอื่นนี่
ไม่รู้ล่ะ ฉันก็แค่อยากมาเตือนเธอดีๆ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนละกัน
ตรงเนี้ย ถ้าไม่เข้าใจยังไงนี่ถามกล้องได้เลยนะ
ขอบใจนะก้อง
แล้วเป็นไงบ้างอะ ทำงานมาครบหนึ่งเดือนแล้วโอเคกับที่นี่ไหม
ก็โอเคแหละ งานไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ
บอสเรียกประชุมอ่ะ เฟิร์สด้วยนะ เป็นไงบ้างแก มันมายุ่งกับกล้องบ้างปะ
มันอ่อยกล้องหน้าดูเลยนะแก ชอบทำเป็นไม่รู้งานอะ ให้กล้องสอนงานตลอดเลย
ฉันว่าแล้วเชีย เหม็นขี้หน้ามันจะแย่อยู่ละ จัดการไงดีอะแก
ฉันรู้ละ
เฟิร์สนี่เรียนรู้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย แบบเนี้ยผ่านโปรแน่
กล้อง อืม ประชุมมาเป็นไงบ้างอะ
ใคร ใครเอาน้ำปลามาใส่แก้วฉัน
น้ำปลาอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงในแก้วอ่ะมันมีน้ำปลาอยู่
ตายจริง เป็นไปได้ยังไงอะ กาแฟมันเสียหรือเปล่า
เธอลองชิมดูไหมล่ะ พูดออกมาได้ แล้วคิดว่าฉันไม่รู้หรือไงว่าเป็นฝีมือใครอ่ะ
มองฉันแบบเนี้ยจะกล่าวหาฉันแล้วไง นี่ฉันก็เพิ่งมาหรอกนะ
อย่ามามองอะไรที่ฉันนะ ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะ ใครบ้าจะไปทำแบบนั้นนะ เธอชงเองไม่ดีหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ ก่อนไปประชุมอ่ะมันไม่ใช่รสชาตินี้
เฟิร์สไม่เป็นไรนะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวกล้องมาชงให้ใหม่
กล้อง แล้วกล้องจะไปชงให้มันใหม่ทำไม
แตงกวา คิดว่ากล้องไม่รู้ว่าฝีมือใคร
อะไร นี่กล้องจะหาว่าเราเป็นคนทำเหรอ ไหนละหลักฐานอะ
แตงกวา ทำแบบนี้ทำไม ไม่น่ารักเลยนะ
นี่กล้องว่าเราเหรอ เป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นมันเป็นแฟนเก่ากล้องใช่ไหม
เฟิร์ส เรื่องเมื่อวานก้องขอโทษด้วยนะ
ขอโทษ ก้องจะมาขอโทษทำไม ก้องไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
เฟิร์สรู้ว่าก้องขอโทษทำไม แต่ก้องไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ก้องขอโทษแทนคนของก้องด้วยนะ
มันเกินไปนะก้อง และที่ก้องมาขอโทษเราอ่ะ จัดการคนของตัวเองบ้างหรือยัง
ก้องก็ว่าเขาไปบ้างแล้วแหละ แต่เขาก็ไม่ยอมรับอ่ะ แต่ก้องก็ขอโทษเฟิร์สนะ
เฟิร์นไม่อยากบอกก้องหรอกนะ อันที่จริงอ่ะ แฟนก้องกับเพื่อนเขาอ่ะ มาแกล้งเราตลอด เราเข้าใจนะว่ากล้องอึดอัด ก้องรับรู้แต่พูดไม่ได้ใช่ไหม
ก้องขอโทษจริงๆนะเฟิร์ส
ช่างเหอะ เราไม่อยากใส่ใจอ่ะ เราเพิ่งมาเริ่มทำงานด้วย ไม่อยากมีปัญหากับใคร
ขอบคุณนะเฟิร์ส เอาไว้เดี๋ยวก้องจัดการเรื่องนี้ให้
นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ แกล้งเราอีกแล้ว
แมงสาบปลอม เดี๋ยวก้องเอาไปทิ้งให้นะ
เฟิร์ส ทำไมคุณทำแบบนี้ คุณทำงานไม่รอบคอบเลย
มีอะไรเหรอครับบอส
ก็งานนี้สิ มันมีแต่ผิดทั้งนั้น คุณไม่ได้ดูกันเลยหรือไง
อันนี้มันฉบับที่มีปัญหานี่ แต่หนูเอาออกไปแล้วนะคะ ใส่ฉบับที่ถูกต้องมาแล้ว
งั้นคุณกลับไปเปลี่ยนใหม่ ไปแก้ไขใหม่ งานนี้ลูกค้า complain ไม่ได้อีกแล้วนะ
แก แกเปลี่ยนรายงานมาแล้วใช่ไหม เมื่อกี้นะ ฉันเห็นบอสเดินออกมาจากห้องอะดูโมโหเลยอะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อน ป่านนี้นะเฟิร์สโดนบอสเฉ่งไปแล้ว
เกตกูด
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่จะให้ฉันเสียงานเลยหรือไง ต้องให้ไล่ออกไหมถึงจะพอใจอะ
อะไร จู่ๆจะมากล่าวหาฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรให้ซะหน่อย
นั่นน่ะสิ มีหลักฐานเหรอ
เฟิร์ส ก้องขอโทษ
นี่ก็เลิกขอโทษแทนคนอื่นสักที ก็รู้อยู่ว่าใครเป็นคนทำอ่ะ
ฉันไม่เกี่ยวซะหน่อย อย่ามาหาเรื่องกันนะ
ได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหม แล้วคอยดูแล้วกัน
แตงกวา ครั้งนี้มันเกินไปแล้วนะ ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมก้องต้องว่าเราทำทุกทีเลยอะ
ถ้าไม่ใช่แตงกวา งั้นใบตองหรือเปล่าที่ทำ
หลายครั้งแล้วนะที่ก้องเข้าข้างแต่มันอะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีอะไร ทำไมไม่ฟังกันบ้างอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลย ก้องเชื่อมันมากกว่าใช่ไหมล่ะ แก คนอะไรหน้าเหมือนไส้จริงๆเลย
พูดถึงก็มาเลย
ไม่ตอง บอสสั่งให้ชงกาแฟเข้าไปให้หน่อยอะ มีของฉันด้วยนะ จะไม่ทำเหรอ คำสั่งบอสนะ
เดี๋ยวเอาเข้าไป
ชงตามสูตรปกติเลยนะ แต่ของฉันน่ะไม่ใส่น้ำตาล
รู้แล้ว ได้ทีมเอาใหญ่เลยนะ อย่างมันก็ทำได้แค่เนี้ยแหละ
อืม เออ ใบตอง งั้นของเฟิร์สอะ แกก็ใส่อะไรลงไปด้วยสิ เอาเป็น น้ำปลาเหมือนเดิมก็ได้
โอ้ย น้ำปลามันมีกลิ่นแกจะบ้าเหรอ
กาแฟค่ะบอส แล้วก็อันนี้ของเฟิร์สนะ ไม่ใส่น้ำตาล
ขอบใจนะ แต่ไม่ใส่น้ำตาลอะของบอส บอสคะ แลกกันค่ะ
เออคือบอสคะ
เธอเสิร์ฟกาแฟเสร็จ เธอกลับไปได้ละ ฉันจะคุยงานต่อ
บอสดูง่วงๆนะคะ ดื่มกาแฟหน่อยสิคะ กำลังร้อนเลย
เธอชงอะไรมาให้ฉันเนี่ย ทำไมมันเค็มอย่างนี้
หนู หนูเปล่านะคะ หนูแค่มาช่วยเสิร์ฟเฉยๆอะค่ะ ใบตองเป็นคนชงค่ะบอส
เออคือคือหนูหนูเข้าใจว่ามันคือน้ำตาลนะคะหนูก็เลยใส่ไป
แต่บอสสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลไปนะ แล้วเธอใส่มาทำไม
ก็ไหนตอนแรกเธอบอกว่าของเธอไม่ใส่น้ำตาลไง ฉันก็เลยใส่น้ำตาลให้บอสอะฉันคงเข้าใจผิด
แต่เมื่อกี้เธอเสิร์ฟสลับของฉันกับของบอส เธอคิดว่าฉันจะกินแก้วนั้นไง เธอก็เลยใส่ผิดมาใช่ไหม
เออบอสครับ เดี๋ยวผมให้ใบตองมาชงให้ใหม่นะครับ ใบตอง แตงกวา ไปชงให้บอสใหม่สิ